สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Re Yuuki TV นะครับ ชั้นวางหนังสือของผมนะครับ ซื้อมาในราคา 199 บาทนะครับผม สั่งตั้งแต่วันพุธ เพิ่งได้วันอาทิตย์ตอน 6 โมงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูหนังสือที่ผมสะสมกันนะครับผม หนังสือที่ผมสะสมก็จะมีสูตรยักษ์แกแฟนเช่านะครับ นี่ครับ 1 ถึง 13 เล่มนะครับผม ล่าสุดเลยนะ แล้วก็มาโยชิกิฉันนี่แหละพ่อบ้านนะครับผม มีตั้งแต่เล่ม1ถึง7นะครับผมจบนะครับ แล้วก็มีเวอร์ชันนิยายด้วยนะ แต่ว่าผมไม่ได้สะสมนะครับผม แล้วก็มีเรื่องรักไร้เสียงนะครับผม1ถึง7เล่มจบนะครับผม แล้วก็อะไรนะ หากสักวันฉันตื่นขึ้นมาอยู่ข้างเธอก็1ถึง2เล่มจบนะครับผม ไอเรื่องเล่มตรงนี้เนี่ยอะไรนะเนี่ยไอ2เล่มเนี้ยหายากมากนะครับผมช่วงนี้นะ แล้วก็มาโยชิกิเนี่ยก็หายากนะ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1,600 หรือไม่ก็ 1,500 นะครับผมใน Shopee นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเก็บนะครับผมแล้วก็หายากมากนั่นก็คือ น้องสาวมือใหม่ของผมเป็นจอมมารนะครับผม ถ้ามี box set เนี่ยก็ราคาก็จะปาไปสักประมาณ 2,500 หรือว่า 2,600 นะครับหรือไม่ก็ 1,100 นะถ้าแบบว่าไม่มี box set นะ 1,000 บอกว่าเกือบ 2,000 นี่ครับ แล้วก็ Infinite Star Thought นะครับผม IS นั่นเองนะครับผม อันนี้นะครับก็จะหายากนะครับผมแต่ว่าราคาถูกนะ ใน Shopee เนี่ยก็จะขายประมาณ240หรือไม่ก็340นะครับผม แล้วถ้าซื้อพวกเล่มพิเศษเนี่ยก็จะปาไปสักประมาณ500กว่าๆนะรวมค่าส่งด้วยนะครับ แล้วต่อไปเรื่องนี้ก็หายากนะแต่ว่ามันมีบางร้านที่ขายแพงแล้วก็ขายถูกนะผมซื้อร้านคุณแมวมานะครับผม ก็ตอนนั้นเนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ180มั้งถ้าผมซื้อนะ ราคารวมจัดส่งก็เกือบ 200อ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนรู้จักก็คือ High School of the Dead นะครับผม มีออกมาด้วยกันทั้งหมด8เล่มนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเนื้อเรื่องนะ1ถึง7นะครับผมแล้วก็มีเล่มพิเศษก็คือเล่มที่8นะครับผม เป็นเล่มชื่อว่าอะไรวะฝ่าดงนรกไม่มีวันตายนะครับผมก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มีเรื่อง18บวกอีกเรื่องนึงนะครับผมนั่นก็คือไงอาจารย์มันอยู่นี่มาอยู่นี่ได้ครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ150 บาทแล้วก็120นะเดี๋ยวดูก่อน อยู่ที่ประมาณราคาเท่าไหร่วะ150 บาทนะ ต่อเล่มนะครับผม แล้วก็ไอเล่มสันเหลืองๆนี่คือแบบว่าอันนี้การ์ตูนวายนะครับผม มีเล่มเดียวนะ ต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นการ์ตูนที่ผมสะสมแบบว่าจริงจังครั้งแรกนะครับผม ครั้งแรกๆนะ นั่นก็คือโตเกียวกูนะครับผม มีทั้ง ภาคแรกแล้วก็ภาครีนะครับผม มีจนจบภาคเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่บอกว่าตอนนี้ก็ หายากเหมือนกันนะครับผม นี่ครับนั่นก็คือเรื่อง คนสืบผีนะครับผม อันนี้ก็ ถ้าหาตาม Shopee ทั่วไปไม่เจอก็ ไม่ค่อยเจอก็ราคาก็ประมาณ 1,000 บาทนะครับผม แล้วก็รวมค่าจัดส่งก็เกือบ 1,100 นะเผลอๆนี่ถึงด้วยซ้ำนะครับผม แล้วอันนี้ก็ เรื่องนี้ก็หายากนะครับผม ผู้ช่วยสุดป่วนนะครับผมกับอะไรวะ นักเขียนสุดแสบประมาณนั้นบอกว่า ใช่ไหม อันนี้ไม่รู้อะ <laughs> มองเห็นไม่ค่อยชัดเลย นักเขียนสุดป่วนกับผู้ช่วยสุดแสบนะครับผม เรื่องนี้หายากนะ แล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่อง Your Name นะครับผม เป็นผลงานของอาจารย์มาโกโตะชินไคนะครับผม มี1 ถึง 3 เล่มจบนะครับผม แล้วก็มีเวอร์ชันนิยาย1เล่มนะครับ ผมก็ไม่ได้ซื้อนะ แล้วก็เล่ม แล้วก็ผลงานล่าสุดของเขานะครับผม นั่นก็คือ Weathering with You นะครับผม อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับในคลิปนะ ก็สามารถไปดูกันได้นะครับผม นี่จ้ะ ก็มีเท่านี้นะครับผม ตัวเนมเดี๋ยวเรามาดูหน้าปกกันนะ ลืมให้ดูหน้าปกนะครับผมนี่ Your Name ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราย้อนหลังกันนะครับ มันจะไม่ตบเพียงเท่านี้นะครับผม อันนี้คือ นี่ครับ นักเขียนสุดป่วนกับผู้ช่วยสุดแก่นนะครับผม ไม่ใช่แสบนะ พอดีว่าพูดผิดนะครับผม นี่ครับ เรื่องนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยมีขายใน Shopee นะส่วนใหญ่ เดี๋ยวอาจจะค้นหาดูก็ได้ ถ้ามีก็ต้องขออภัยนะครับ โอเค เก็บเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็คนสืบผีก็นี่ครับ เรื่องนี้ทุกคนน่าจะรู้จักนะ แล้วก็ มีอนิเมะฉายด้วยนะ อันนี้ก็เป็นคลิปเรียบเปื่อยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรก็ทำคลิป โชว์ที่เก็บหนังสือนะครับผม โอเค ต่อไปก็เป็นหน้าตาของโตเกียวกูนะครับผมเล่มแรกนะมังงะ เราจะโชว์เล่มแรกเท่านั้นนะ นี่ครับหน้าปกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ภาค Re นะครับ อันนี้ก็เป็นภาคตอนที่ว่าคาเนกิเนี่ยเสียความทรงจำนะครับผมแล้วก็ไปอยู่กับพวก CCG นะครับผมเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้นะ ต่อไปก็ไปดูชั้นบนนะครับผม ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหน้าปกสวยๆอย่างนั้นนะครับผมนี่ครับน้องสาวใหม่ของผมจอมมารนะให้ดูหน้าปกเลยนะครับ โอ้โห กล้องอาจจะเอียงๆขอโทษด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็ IS นะครับผม อันนี้เราเคยรีวิวไปในคลิปแล้วนะครับ ไม่เปื่อยไปนะครับคลิปนี้ชิวๆสบายๆนะครับ โอ้โหเก็บยากว่ะ เก็บยากแท้ว่ะเฮ้ย แหม เก็บยากยาก เดี๋ยว เก็บยากเกิน แหม คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะครับ โอ้โห มันเก็บไม่ได้แล้วเว้ย เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะ โอเค รอแป๊บนึงนะครับ เก็บก่อนเก็บก่อน นี่เลย โอเคครับเราก็เก็บเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู หนังสือต่อไปนะหน้าปกนะ นี่อันนี้เราไม่เคยรีวิวในคลิปนะครับผมความลับในใจของคุณหนูไอดอลนะครับผม นี่เลยครับผมนี่ โอเคเก็บเข้าที่เดิมนะครับ เก็บเข้านี่ก็ลำบากแย่เลยอะ โอ้โห ง้างหน่อยง้างหน่อย เอาเข้าไป ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกก็ได้นี่หว่า เรียบร้อย เรียบร้อยเลยต่อไปก็เป็น High School of the Dead นะครับ เราจะให้ดูหน้าปกเท่านั้นนะครับผม นี่ครับนี่ก็ได้เป็นเรนะครับผมนางเอกของเรานะ ที่แบบว่าไปมีแฟนใหม่ชื่อว่า ฮิซาชินะครับผมแต่ว่าก็ช่างมันเถอะ นะครับ โอ้โห ให้ดูสภาพหน้าปกนะครับ ไป ต่อไปเราไปดูชั้นต่อไปนะผมนั่นก็คือเราจะ ให้ดูนะครับผม สะดุดรักยายแฟนเช่านั่นเองนะครับผมนี่ โอ้โห ตอนนี้ก็เป็นกระแสร้อนแรงนะครับผมสำหรับสะดุดรักยายแฟนเช่านะครับผมซึ่งเล่มหนึ่งนี้ก็ หายากพอสมควรนะครับผมมีครบเลยนะครับ แหม นี่ครับมาโยชิกินี่เราก็เคย รีวิวไว้ในคลิปนะสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ นี่ครับ แหม โคตรใส่ง่ายเลยชั้นนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นรักไร้เสียงนะครับ อันนี้เรายังไม่เคยรีวิวในคลิปนะครับนี่ โอเคคลิปนี้น่าจะไม่เกิน11นาทีนะครับผมเดี๋ยว ก็จบแล้วแหละครับผม โอเคต่อไปก็เป็นเรื่องนี้ครับผม หากสักวันฉันตื่นขึ้นมาอยู่ข้างเธอนะครับผม ไอเรื่องนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับผม ผมเคยเห็นใน Shopee เนี่ยขายราคาประมาณ500นะสำหรับ2เล่มจบนะครับผม ก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับการ ให้ดูหนังสือ นะผมที่เก็บในชั้นนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ